สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะทำกุ้งอบวุ้นเส้นด้วยกระทะนะคะ และสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรโต๊ะจีนที่จะใช้น้ำกะทิในการทำกุ้งอบวุ้นเส้นด้วย ซึ่งจะออกมาหอมอร่อยมากๆนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีวุ้นเส้น ขึ้นช่าย สามชั้น กุ้ง ขิงแก่ รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกะทินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการทำน้ำซอสกันก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงา ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ เสร็จแล้วให้เราคนส่วนผสมทุกอย่างตรงนี้ให้เข้ากันดีเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยน้ำตาลทรายอะไรคนให้ละลายเลยค่ะ น้ำซอสตรงนี้เนี่ยเราจะปรุงรสให้ออกมาเข้มข้นสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปอบวุ้นเส้นเนี่ย วุ้นเส้นเขาก็จะดูดตัวน้ำซอสนะคะรสชาติก็จะซึมเข้าไปในวุ้นเส้น ถ้าเกิดว่าเราปรุงรสแบบเจือจาง ก็จะทำให้ออกมาไม่อร่อยนั่นเองค่ะ พอดูว่าละลายเข้ากันหมดดีแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เรานำกะทิเทใส่ลงได้เลยค่ะ กะทิที่ใช้วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้ำกะทิเนี่ยนะคะ จะช่วยให้กุ้งอบวุ้นเส้นของเรามีความหอม แล้วก็มีความมันมากขึ้นค่ะ หลายๆคนที่เคยไปทานกุ้งอบวุ้นเส้นที่โต๊ะจีนนะ จะบอกอุ๊ยทำไมเขาอร่อยจังเลย เวลาที่เรานำมาทำไม่เห็นอร่อยสู้ไม่เห็นได้เลย ลองทำสูตรนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยสุดๆแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรานำวุ้นเส้นนะที่เราแช่น้ำเตรียมไว้แล้วแบบนี้นะคะนี่ก็หนึ่งห่อแปดสิบกรัมนะคะ นำลงได้เลยค่ะ แล้วก็ให้เราแช่เขาไว้แบบนี้สักพักหนึ่งนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เปิดไฟได้เลย เสร็จแล้วก็นำหมูสามชั้นนะคะ เทลงได้เลยค่ะ เราก็จะผัดสามชั้นจนเขาน้ำมันออกมาเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับสามชั้นที่เรานำมาผัดนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานสามชั้น จะใช้เป็นเบคอนแทนก็ได้นะคะ แล้วก็สำหรับสามชั้น ถ้าใครชอบทานกรอบๆนะคะ ก็ผัดนานหน่อยจนสามชั้นเขากรอบเลยนะ หรือว่าใครที่ชอบทานแบบหนึบๆนะคะ ก็ผัดแบบประมาณนี้ก็พอค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีน้ำมันออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานำรากผักชีใส่ลงไปได้เลยนะคะ รากผักชี กระเทียมที่เราหั่นเป็นแว่นไว้ ขิงแก่ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ อันนี้เราบุบุไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นำลงผัดให้หอมเลยนะคะ เนี่ยนะคะ พวกเครื่องเทศเหล่านี้นี่เราผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะส่งกลิ่นหอมเลยนะ ปริมาณที่ใช้ก็คือขึ้นอยู่กับเรานะคะ ใครชอบหอมมากหอมน้อย ชอบกลิ่นเครื่องเทศมากน้อยแค่ไหนก็ใส่ได้ตามสะดวกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ พอเราดูว่าเขาหอมได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เรานำกุ้งใส่ลงไปได้เลย กุ้งนี่ก็คือขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ใครอยากทานกี่ตัวก็ใส่ลงไปได้เลย ถ้าเราทำเองทานเองใส่เยอะๆจุกๆได้เลยค่ะ แล้วก็ผัดเขาให้พอสุกสักนิดนึงนะคะ นะคะ ก็เอาแค่เขาพอตัวแดงๆขึ้นมาแบบนี้ก็พอค่ะ พอดูว่าได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรานำวุ้นเส้นที่เราแช่เครื่องไว้เมื่อกี้นี้นะคะ ลงได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเขานิดนึงนะคะ สูตรนี้ทำง่ายๆค่ะ แล้วก็ออกมาอร่อยใช้เวลาไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเกลี่ยเกลี่ยเขาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราหาฝามาปิดค่ะ เราจะอบเขาไว้แบบนี้ ห้า นาทีนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา ห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ ก็ให้เราทำการพลิกกลับด้านนะคะ ให้ด้านล่างเขาขึ้นมาด้านบน ด้านบนเขาลงไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา แล้วก็อบเขาต่ออีก ห้า นาทีค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลย ก็ให้เราคลุกเคล้าเขานะคะ ถ้าเกิดว่า น้ำยังไม่แห้งดีนะคะ ก็ให้เราผัดต่อไปเรื่อยๆได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งพอดีแล้วแบบนี้นะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นช่ายนะ มาโรยลงได้เลยค่ะ หอมสุดๆเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรโต๊ะจีนที่ใช้น้ำกะทิในการทำกุ้งอบวุ้นเส้น แล้วเราก็สามารถอบด้วยกระทะได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่บ้านก็ทานได้อร่อยมากๆ ใช้เวลาไม่นานค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรโต๊ะจีนใช้น้ำกะทิทำง่ายๆ หอมอร่อยสุดๆนะคะ อย่าลืมลองทำกันค่ะ